สวัสดีครับ FC แฟนช่องพ่อดาวนำโชค ทุกคน วันเข้าพรรษาญาติมิตร ลูกศิษย์ลูกหา มาไหว้ปู่
ขาของผมเลย
ขาแล้วเนาะเออ
ยายดาว
สวัสดีครับคุณแม่โอ้ยคุณแม่
เขาเด้อ 91อ่ะ
ผู้งามเปิ้นเวินแท้ เป็นตามีโชคมีลาภ
นี่ละโชคสิมานี่ละ
ฝันเนาะ
ปูเลือกให้
บ่
ฝันว่าพระเจ้ามาให้ตองว่ะเอาหน้ามาให้
ได้91แล้วอยู่ขาน่ะ
หน้ามาให้เพิ่นบ่อันเพิ่นบ่ปรุงเฮือนเจ้าของร้านน่ะไปปรุงเฮือนร้านหั่นน่ะร้านโมหั่นแหม่ร้านลูกชายโมหั่นน่ะ
91 กุ้งเน่า
อยู่ข้างทางติ
จ้าเออเพิ่นบ้านเลขที่เพิ่น20 2 303จ้ามันแค่ว่าเขาจ้าก็เลยไปเอาตัวนั้นซั่นเด้
อืม
ตัดเลข
บ่แล้วแล้ว
หางเลขของออกก็เป็น 0363
ถือว่าเปิดไว้รถมันบังหนาบังตาสิใส่ตะผาฉากขึ้นเลย
เออพันดี ทาสบายให้ปูไหม
แปดของคนมาเป็น89
เปลี่ยนลุกไหมเนี่ย
เปลี่ยนลูกใหม่เออแม่นแม่นแม่น เปลี่ยนลูกใหม่ก็จะได้
ใส่ แต่หน้าตั้งหนาบ่หายบ่หายแล้ว จิตตะบังอยู่เว้ย เป็นหน้าเห็นตาจะเกียตกแต่แซ่อยู่บ่อยู่ก็ได้
ขาดละแม่
นะ
ผ่าขันมันขาดไหม
อยู่ใส่แต่
อัน มันขาดว่าต้องใส่ก็ได้ของมัน
ใส่แต่หน้าตั้งนี่ล่ะ
พี่น้องมา
ขาดมันต้องใส่ดอกเพราะว่าของขาดของพัง
ซบบันเก่า
อยู่ใส่แต่หน้าตั้ง
เออพระเราจุดไว้มาเศร้านี่
ทางไหนบ่ใส่ได้นี่
เออผู้ใดบ่เห็นก็ได้ โอ้คักขึ้นเนี่ยเว้ย เปลี่ยนผ้าม่านให้ปูใหม่
เป็นไง
ว่าล่ะไล่ดอกไม้พุ่นน่ะ เอาไปเบิ่ง ผู้เพิ่นโชคเพิ่นมาน เขียนหน้าย่านติ อันนั้นใหญ่หน้าย่านโอ้ยเจ้าก็ได้ <laughs> เออนี่ล่ะผู้เพิ่นโชคเพิ่นมานผู้เพิ่นโชคดี ขอโชคขอพรนำเพิ่นตัว โอ้ได้ผ้าม่านไหมล่ะปู่
งามหอมพร้อมเด้ออีพ่อใส่น้ำหอมมาย่างดี
ปวดใส่น้ำหอมพร้อม
ขอโศกนะเด้ออีพ่อยายลูกปึกได้บักเงกโขกหัวรถบัดนี้
เอาเขาคักๆบอกเรา
เขาพรรษาเด้อ
ให้เรา ให้ตรงๆเนี่ย โอ้ มีฮอดต่อ ต่อตัวหนึ่งบินไป ต่อตัวหนึ่งบินไปไวๆ นั่นเห็นบ่ เราเก็บอยู่นี่ละ
ปูกระเบื้องแล้วพอดี
งวดนี้ละ ปู่ให้งวดนี้จะได้ปูกระเบื้องละ โอ้ สิบ่หมื่นบ่ล่ะ
บ่ บ่หมื่นนะ
เข้ากับกระเบื้องสมบ่หมื่นเนาะ
แม่น
กระเบื้องลายสิบ่หมื่น ที่เป็นหยังก่อยเดินๆ แหม
แม่น
กระเบื้องเดิน กระเบื้องปูเพิ่นปูเดินนั่น
แม่นคือกันแล้ว
เฮ้ย วางได้ยังนี่
ตีนขาอยู่ขาเราแม่ ขา
ขาบ่ อยู่ขา
ขา ตีนข้างขวาแม่
ข้างขวา ข้างใดล่ะ ซ้ายข้างใดล่ะขวา
โอ้ย กะทางนี้ล่ะเจ้าก็ได้ โอ้ย บ่จักฮอดซ้ายฮอดขวา
จะได้เอาผ้าแดงมาผูกไว้ดินี่ จะได้เอาผ้าแดงมาผูกไว้ดิ ผ้าเขียวกับผ้าแดงนี่
งั้นเราไปจำทางได้บ่
จะสิจำได้ตัว ซ้ายสีแดง ขวาสีเขียวไปนั่นตัว โอ้ย เพิ่นคือตาดีแท้ ข่อยคือตาบ่ดีคือเพิ่นแท้
มันจะเห็นบ่มึนเนาะ มันเป็นขี้ตะลุน
ไปยามนี้ก็ระวังแม่นบ่เป็น
เอาอันสายสิญจน์มาอันทางมาติดกันเนี่ย สายสิญจน์เนี่ย
เชือกขาวๆ
เชือกขาว เอาไม่ได้มาตาให้
สายขาว
สายขาว <laughs> เสื้อขาวสิ
ผ้าขาว สายสิญจน์
เสื้อขาว เสื้อขาว
เสื้อขาว ว่าอันนี้บ่ใส่อันนั้นก็สายสิญจน์
โอ้ย เว้าคักเลย
มัดขา
เชือกขาวอันนี้ เอาอัน เจ้าเห็นอยู่อันขาเพิ่นตัวใดเกาะ
ข่อยกะตาไผตามัน
โอ้ย ข่อยบ่เห็นเนาะ ข่อยบ่เห็นนำหมู่ ข่อยก็ถามหมู่ไปซะแล้ว
อันนี้อันใหม่อันเก่านี่
ผู้เห็นดูๆ ซั่นดอก
ว่ามันหยังเอา
ข่อยบ่เห็นดิ
ขาลงมาหั่น
อันปั้น เอาจานใบนั้นไว้เนี่ย จานนั้นมีเทียน
หน้าตาผู้ขาจะสิเป็นจังไดเด้อ
ข่อยเห็นแต่นี่แล้วนี่นะนี่
เห็นไหน
นี่แล้วนี่ 64 นี่อยู่นี่ 46 นี่
อยู่ไสท่าน
เป็นจุดไว้ติ
โอ้
ข่อยไปจุดไว้เมื่อเช้านี่
อ๋อ บ่
เออ ขอรับรองเมื่อเช้านี่ 64 เห็นนี่
เข้าพรรษาแล้วลูกเต้าขอโชคขอหมาน
สามโต 464
ซั่นก็บ่มีแนวกินแนวทานแต่ได้หาละเนาะ แม่หาอยู่
อาบน้ำให้ไม่เกลี้ยงแล้ว ยิ้มแล้ว
อาบน้ำเข้าพรรษา น้ำเข้าพรรษา
ก็ถือว่ามีผ้าสรงน้ำบ่ติ โอ้ ผ้าน้ำฝนบ่ติ ดังดีแท้
บ้านหนาเสาอยู่
ว่านน่ะเสาร์มื้อนี้ยิ้มเปื่อยๆเลย
มันดีนะเจ๊ บัก มันดีนี่ต่อลงมานี่
อิหยัง
จักมาใส่กันใส่ห้างลิ้นน้ำหรือว่าพา
โอ้สังกะสีเจ้
ใส่กันเป็นห้างลิ้นนะ
ขอจับมือขอก่อนเดี๋ยว
ขอซับขอโชค
ต่อตัวนี้แล้วนี่ เขาก็ต้องต่อมันซับต่อมันแหงนแหงนมาใส่ตัวนี้ยังไง
เฮ็ดเรียนเทื่อเดียวนี่เจ้
แหงนแซงลิ้นหนึ่งเดียว
โอ้ก็ได้แล้วก็บ่ยากเลย
เพราะว่าเสาเขาก็ใส่แต่เสาเล็กขึ้น
อืม
ต่อนี่
ก็บ่ยากจักเม็ดแล้วปู่เราให้
ต่อสายลงเอาต่อสายยาง
ที่หน้าผาก
ไหลลง
โอ้อยู่หน้าผาก ก็เฮ็ดอยู่หน้าผากก็มี ไอ้บุญมารุ่นหมู่แล้วจะเห็นอยู่หม่องใดอีก ไอ้บุญมารุ่นหมู่สิเห็นแต่ใดน้อบัดนี้
แม่บุญเห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่ โอ้ยสิได้ขอนำโชคนำไส้นำแม่บุญนี่แหล้วบัดนี้ FC ขอโชคขอหมานนำแม่บุญนี่แหล้วให้ FC บัดนี้
ได้เห็น บุญได้แล้วแต่ว่ามื้อแลงสิเฮ็ดใหม่แต่ว่าได้เลขฝันแล้ว
โอ้ฝันแล้วปู่ไป
ฝันคือ
ปู่ไปบอกแล้วติ
อัน 7โอ้อัน417 407แล้วก็13ล่าง
417 407 13ล่างครับ เดี๋ยวพ่อดาวนำโชคก็สิเขียนให้อีกเทื่อนึงเด้อ FC เอ้ย
เขาจับอันนั้นจับให้มันแรงกัน
เออเอาความชัดเจนมาแรงอีกกันครับมื้ออื่นมื้อฮื้อ ใกล้ๆมื้อโค้งสุดท้ายก็จะมาหาคุณแม่บุญอีกเด้อพี่น้อง FC เอ้ยสิเอาเบิ่ง ส่งคืออยู่ดอก ยามใดก็เข้าพรรษาแม่นรถ เข้าพรรษายามใดปู่เพิ่นสิให้รถตัว เอ้า ได้เบอร์ใด
นี่หลาได้เบอร์13มาสั่น
เอ้าโอ้ยแม่บุญบอกกันอยู่บ่หั่นน่ะ
คือดี
อีหลาได้เบอร์13มาสั่นแต่ว่ามันคือคนละตัว
วะ อีหลาว่าน่ะโอ้เอาเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อีหลาว่า 13
โอ้ยโศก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 มันมาแล้วบัดนี้
จ้ายังบังแม่บุญอยู่บ่ทันได้อันนี้แต่บางหันกะ
อีหลาว่าให้13มาซั่นว่า
บางหันกะ เขาบางหันก็ได้อัน 86มา 89 ซะเนาะ บัดนี้อันบอกศูนย์ โอ้ บอกกัน 31 บางหนึ่งเพิ่นมาเป็น 21 ซะ เพิ่นบังอยู่
โอ้ยเนาะ บังตัวหนึ่ง บังแต้มหนึ่ง
ก็สองยาอยู่เด้
นั่นล่ะ เห็นบ่
จับมือเอากันซะ
เห็นว่าเจ้าฝันอยู่หั่น
เออ นี่สองยาเนี่ย เนี่ยสองยา จับมือร่วมกันเลยสร้างตัวผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเนี่ย เป็นผู้นำเป็น
ไป ใจเย็นๆ บ่เดี๋ยว
ผู้ที่ประสานกันสิมุ่งแจ้งแทงเรื่องต่อไป
ผู้ที่พาเฮาเฮ็ดเฮาสร้างกับผู้นี้ล่ะ พาเฮ็ดพาสร้างไว้กี่ก็ได้
โอ้ย ไป
ไปแล้ว เอาจูบ เอาธูปเอาเทียนมาจุดแล้ว
ไปจ้ะ
ค่อยเด้อ มันจะเป็นตะมื่น
ก็จะมันมื่น
เป็นตะมื่น ค่อยๆ อันก้าว
ไปแล้วให้ไปเอาธูป
โอ้ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันเลย
เป็นตะคือแล้วล่ะเฮา
ผู้หลักผู้ใหญ่เฮาตัวเฮ็ดจังได๋
จังไดก็จังไดมาแล้วเนาะ เป็นคือเก่าเด้อ ขอลูกเต้าเมืองเนาะ เอาวัดคอยไหว้ฮักของคือเก่า อย่าเหลี่ยมไปใส่ ไม่ก็ได้
เรายิ้มปุยๆ อยู่พุ่น
เรายิ้มตัว
ลูกเต้าเขามาหมดพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วก็ยิ้มปุยๆ อยู่พุ่นปู่
มาแม่บุญ มานั่งยา
ยาสองยานั่ง
สองยานั่งกับผู้สิ มันก็ต้องลงกกคือเก่าหั่นล่ะ ขึ้นสูงมาได้ก็ต้องมีกกมีคือเก่าหั่นล่ะ
เอ้า
เออ บ่เป็นหยัง
บ่ได้ตั้งใจ
คนละสีก็บ่เป็นหยัง กับเทียนคือกัน
เออ เรา
บ่ได้ตั้งใจ จับบ่ได้ตั้งใจ
มีเหลืองกับขาวก็ธรรมดา
โอ้ อยู่หั่นมีเหลืองอันเดียวแล้วว่าน่ะ เอามาเป็นคู่กันซะว่าซั่น
เป็นคู่กันนั่นล่ะ
โอ้ แม่นอีหลีล่ะ อันน่ะ ยันมีเหลืองอันหนึ่ง
คู่กัน เออ
ไปเยี่ยมไปใส่คือเก่าเด้อพ่อเด้อ
ขึ้นสูงแล้วมันก็ต้องลงกกคือเก่า สิตัดปลายลงมาก็ต้องมาตัดกกอีกคือเก่า ก็ต้องมุมกกนั่นล่ะ
โดดลงมาแต่ปลายมันก็บ่แม่นแล้วเนาะ
บ่แม่นดอก ก็ต้องหั่น มันก็ต้องเริ่มไปกกอีกคือเก่านั่นล่ะ
เอาสิเจน
นั่นล่ะ ลูกหลานก็ได้บอกซ้ำนี่ล่ะ
เอ๊ะ อันนี้ทิ้งให้กูด้วย
อันไหนเรา
เอาอันนี้ไปทิ้งให้กูด้วย
เอาไปแม่นะส่ง
กูเหม็นเนี่ย
โอ้ เอาไป เอาไป โอ้
โอ้ โดน
แม่นอีหลี ลูกเต้า ลูกเต้าเอาบ่ได้อันนั้นอีหลีนะ เพราะว่าแก่แล้ว บ่ฮู้สิเฮ็ดนำ
นี่ล่ะ อันใดบ่ดีก็บอกตอนนั้นปู่
ลูกเต้าก็บ่ฮู้จัก
อันใดบ่ดีก็บอก ลูกเต้าก็จะได้เฮ็ดนำตัว
ไปได้ดาวเอ้ย ไปได้แล้วดาว
โอ้ยพอแล้วยิ้มเปื่อยๆผมแล้วดีใจ
สาธุสาธุสาธุพุทธังเทวะธัมโมเทวะสังฆังเทวะ
เจ้าแก่ไม่ได้
สาธุ
ไม่ได้ไม่
สาธุ
ลูกโชคหมานลูกจะเอามาใหม่ดอก
ปู่ชีปะขาวพระคุณพระ
อยากได้ไหม
เออตอนนี้ลูกว่าในหมาน
เป็นพระโบราณตลอดทั้ง
น้ำกับเม็ด
บารมีพอนี่ละ
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา
น้ำกับเม็ดฮะ คุณอยากเปลี่ยนไหม
พ่อปู่ นาคราชทุกๆพระองค์
เอาไปล้างมาใส่ไหม
ขอจงปกปักรักษาลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกข์หมดโรคหมดภัยหายทุกข์หายจนให้มีโชคมีลาภมีไส้ตลอดไปตลอดเข้าพรรษาออกพรรษานี้ก็ขอ
นั่นล่ะเรื่องธรรมดาล่ะ
ให้ตลอดไปเข้าพรรษานี่ให้เฮงๆปังๆเด้อปู่เอ้ย
แล้วท่านก็บอกมีหนึ่งมีสองก็ต้องมีหนึ่งมีปูมียาก็มีปูน้ำ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ล่ะ แล้วพอเอ้ย
ยัสสานุกะละเนนาติอัปปาลิเสติปานิโนมัสสะตันติสุสี
ผู้เฒ่ามาเข้าหากัน